ช่วงต้นทศวรรษปี 2480 นับเป็นช่วงเวลาแห่งความมืดมัว เมื่อพายุกำลังเริ่มก่อตัว กลายเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพิบูลสงครามได้ขึ้นมาปกครองประเทศในปี 2481 และได้กวาดล้างผู้ต้องสงสัยว่าจะมีโอกาสขัดขวางตนจนหมดสิ้น รวมทั้งสถาปนาประเทศใหม่ และลัทธิการปกครองใหม่ เพื่อจูงใจประชาชนให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคณะราษฎร ในปี 2481 หลังจากที่หลวงพิบูลได้ขึ้นมาเป็นนายกเพียงไม่นาน ก็ได้ทำในสิ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์สยามครั้งใหญ่ที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงประเทศสยามไปสู่ประเทศในอุดมคติใหม่ ชื่อประเทศไทย อันตั้งใจนิยามเอาไว้หมายถึงดินแดนของเสรีชน เป็นการแสดงในเอกภาพของประชาชนที่พูดภาษาไทย รวมทั้งภาษาลาวและภาษาฉานทั้งหมด คำขวัญของรัฐบาลในเวลานั้นได้เปลี่ยนเป็นประเทศไทยสำหรับคนไทย หลวงพิบูลยังประกาศนโยบายสร้างประเทศ มหาอาณาจักรไทย โดยมีแนวความคิดทวงคืนดินแดนที่เคยเสียไปทั้ง 14 ครั้ง รวมถึงการทวงคืนอินโดจีน และรวมชาติลาว กัมพูชา รัฐฉานในพม่า มณฑลยูนนาน และเวียดนามเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไทย แต่ในนโยบายนั้นกลับไม่มีชาวจีน เพราะหลวงพิบูลเชื่อว่าเมื่อจะระดมให้คนรักชาติ ก็จำเป็นต้องทำให้เกลียดชาติอื่น ก็คือชาวจีนนั่นเอง หลวงพิบูลเริ่มการรณรงค์ต่อต้านการค้ากับชาวจีน เพราะมองว่าชาวจีนเป็นชนชั้นสองที่เข้ามาแข่งแย่งงานภายในประเทศ จึงมีการออกกฎหมายคุ้มครองอุตสาหกรรมภายในประเทศ และมีการสงวนอาชีพบางอย่างไว้เฉพาะคนไทย ส่วนโรงเรียนจีนและหนังสือพิมพ์จีนก็ถูกปิด ธุรกิจคนจีนถูกขัดขวาง และมีการเพิ่มภาษีต่อธุรกิจจีน ทำให้คนจีนจำนวนมากจำต้องเปลี่ยนจากแซ่มาใช้นามสกุลไทย เพื่อหลบหนีการถูกรังแกโดยรัฐ ในกระบวนการสร้างชาติมหาอาณาจักรไทยในอุดมคตินั้น จะต้องมีผู้นำทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง และต้องมีวิถีชีวิตใหม่ที่ทันสมัย ซึ่งต้องถูกกำหนดโดยรัฐเพื่อให้เกิดความเคยชิน รัฐบาลจึงออกประกาศรัฐนิยม 12 ฉบับ อันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของประชาชนในชาติ ในการสร้างวัฒนธรรมแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมด เช่น การรณรงค์คำขวัญเชื่อผู้นำชาติพ้นภัย ให้ประชาชนติดรูปท่านผู้นำป.พิบูลสงครามเอาไว้ทุกบ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และสร้างความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างผู้นำชาติและประชาชน และเนื่องจากภัยสงครามโลกที่เริ่มก่อตัวทั่วยุโรป ท่านผู้นำป.พิบูลสงคราม ซึ่งในขณะนั้นมียศเป็นพันเอก จึงสบโอกาสใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เสนอตัวกับผู้สำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 เพื่อขอพระราชทานยศจอมพลให้ตนเอง และตั้งตนขึ้นเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามในที่สุด เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของกองทัพในการทำสงครามกับต่างชาติอีกด้วย ยังมีรัฐนิยมอีกหลายประการ ที่กระตุ้นให้คนไทยทำงานหนักขึ้น เช่นการติดตามประกาศข่าวสารปัจจุบัน และบังคับให้ชาวไทยต้องแต่งตัวแบบตะวันตก ประชาชนต้องสวมหมวก ถุงมือ ข้าราชการเลิกนุ่งผ้าม่วง เลิกสวมเสื้อราชปะแตน และให้นุ่งกางเกงขายาวแทน โดยรัฐบาลจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารมาตรวจตราตามสถานที่ต่างๆ ผู้ที่ขัดขืนจะถูกกรรไกรตัดโจงกระเบนทิ้ง แนวทางการสร้างค่านิยมใหม่นั้น กระทบไปถึงดนตรีด้วย มีการดัดแปลงเพลงรำโทน เพื่อสนองนโยบายรักชาติและทหารนิยม อย่างเช่นเพลง 8 นาฬิกา และเพลงผู้นำของชาติ ที่มีเนื้อร้องปลุกเร้าผู้คน ให้เคารพและบูชาชาติในนามของจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นสำคัญ
8 นาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทย
อีกทั้งยังบังคับมาตรฐานดนตรีพื้นบ้าน ให้เปลี่ยนไปในรูปแบบที่เป็นสากล ดนตรีไทยห้ามนั่งเล่นดนตรีต้องยืนเล่น การละเล่นดนตรีไทยโดยไม่ได้ขออนุญาตจากรัฐบาลคณะราษฎร จะกลายเป็นการกระทำอันมีโทษถูกยึดเครื่องดนตรี ช่วงนั้นมีหลายสิ่งที่ถูกปรับเปลี่ยนชื่อ เช่น เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราช เป็นพระไทยเทวาธิราช แต่นับว่ายังโชคดีที่เวลานั้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ยังทรงพระเยาว์ จึงยังไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดให้ดำรงตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมาร เลยไม่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเป็นไทยมกุฎราชกุมาร ในขณะเดียวกัน จอมพลป.มีความพยายามอย่างหนัก ในการขจัดอิทธิพลของผู้สนับสนุนพระมหากษัตริย์ออกจากสังคม วันหยุดราชการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ที่มีมาแต่โบราณ ถูกแทนที่ด้วยเหตุการณ์แห่งชาติใหม่ ในเรื่องนี้แม้แต่สถาบันสงฆ์ก็ยังไม่วายได้รับผลกระทบ มีการลดระดับสถานภาพธรรมยุตนิกายลง ด้วยเหตุผลว่าเพราะได้รับการอุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ ครั้งหนึ่ง เมื่อจอมพลป.ยังเป็นหลวงพิบูลสงคราม ยังเคยเสนอสภาให้ยกเลิกราชทินนาม บรรดาศักดิ์ไทยแบบเดิม ที่พระเจ้าแผ่นดินเคยพระราชทานไว้ทั้งหมด โดยสถาปนาฐานันดรศักดิ์ตามแบบฝรั่งขึ้นใหม่ คือดยุค มาควิส เคาท์ ไวส์เคาท์ บารอน โดยตั้งศัพท์ไทยสำหรับฐานันดรใหม่ เช่น สมเด็จเจ้าพระยา ท่านเจ้าพระยา เจ้าพระยา ท่านพระยา แต่นโยบายดังกล่าวถูกคัดค้านโดยคณะราษฎรฝ่ายอื่น โดยอ้างว่าขัดต่อประสงค์ของคณะราษฎรเดิม ผลที่เกิดขึ้นจากการลงมติในเรื่องนี้ จึงไม่เป็นไปตามข้อเสนอของหลวงพิบูล โดยผู้ที่มีบรรดาศักดิ์มาก่อน จะถูกเวนคืนบรรดาศักดิ์เดิมคืนทั้งหมด แต่ไม่อาจจะแต่งตั้งฐานันดรใหม่ได้สำเร็จ ผลของการยกเลิกบรรดาศักดิ์ไทยทำให้ข้าราชการ อดีตพระยา หลวง ขุน เหลือเพียงชื่อสกุลเท่านั้น จึงขาดความใกล้ชิดกับพระเจ้าแผ่นดินในระบอบเก่าโดยทันที หลวงพิบูลสงครามจึงกลายมาเป็นพันเอกแปลกขีตสังคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนนามสกุลเป็นพันเอกแปลกพิบูลสงครามในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังมีการแต่งเพลงรัฐพิธีใหม่ เช่นเพลงชาติ โดยใช้คำว่าไทย แทนคำว่าสยามในเนื้อร้อง เพื่อสนองนโยบายทำความเคารพธงชาติไทยทุก 8 โมงเช้า ซ้ำยังตัดท่อนเพลงสรรเสริญพระบารมีให้สั้นลง เหลือเพียงไม่กี่บรรทัด โดยตัดท่อนกลางออก เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับดังกล่าว เป็นฉบับที่ลดทอนความสำคัญของพระมหากษัตริย์อย่างที่สุด ขณะเดียวกัน เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับลดทอนสถาบันนี้ ยังถูกบังคับใช้ให้ฉายในโรงหนัง เพื่อให้ประชาชนได้ชม พร้อมกับแสดงภาพจอมพลป.เมื่อจบภาพยนตร์ทุกครั้ง ซึ่งคาดหวังไว้ว่าประชาชนจะลุกขึ้นยืนและโค้งคำนับ เหมือนที่ปฏิบัติต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตาม จากหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์การทหารการเมืองไทยที่เพิ่งค้นพบ ของพลตรีจักรชัยสุพางเสนระบุว่า มีผู้ตำหนิว่านโยบายรัฐนิยมของจอมพลป.มิได้สะท้อนถึงความเกี่ยวพันกันระหว่างรัฐบาลกับประชาชนให้กลมกลืนกันไปด้วยดี และไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นประชาธิปไตย แต่เป็นเผด็จการเสียยิ่งกว่ายุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ดังคำวิจารณ์ของพลตำรวจตรีชลอศรีสรากร ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดจอมพลป.เคยกล่าวไว้ว่า ประชาชนตำหนิรัฐบาลชุดนี้ว่า เป็นรัฐบาลที่ชอบใช้อำนาจยิ่งกว่าราชาธิปไตย เช่นบังคับประชาชนให้สวมรองเท้า สวมหมวก เป็นการบังคับให้ประชาชนแต่งตัว ในยามที่ประเทศกำลังขาดแคลนเครื่องแต่งตัว ในยามสงคราม มีการบังคับให้นุ่งกระโปรง และนุ่งผ้าถุงเป็นต้น การบังคับในเรื่องส่วนตัวของราษฎรเช่นนี้ทำให้ราษฎรตำหนิรัฐบาลชุดนี้อย่างแรง และเป็นข่าวที่กรุ่นจนถึงบัดนี้ นอกจากนี้รัฐบาลจอมพลป.ยังได้บังคับให้ราษฎรเลิกกินหมาก ที่สุดสั่งทำลายต้นหมาก และทำลายสวนพลู ซึ่งเป็นอาชีพอันสุจริตของราษฎร ในรัฐบาลระบอบราชาธิปไตย เขาไม่เคยบังคับราษฎรรุนแรงอย่างนี้ จอมพลป.ชอบใช้อำนาจยิ่งกว่าราชาธิปไตย จอมพลป.จึงทำให้ชีวิตแห่งประชาธิปไตยเสื่อมเสียอย่างยิ่ง ฉะนั้นประชาชนจึงตำหนิรัฐบาลนี้เสียรุนแรง นโยบายรัฐนิยมนี้ ท่านคิดขึ้นมาก็เพื่อปรามผู้ที่คิดกระด้างกระเดื่อง และกระตุ้นให้ผู้คนเห็นดีเห็นงามกับท่าน มั่นคงกับผู้นำยิ่งขึ้นไป เพราะผู้นำก็เท่ากับชาติ ชาติก็เท่ากับผู้นำ ดังวลีเด็ดที่ว่า เชื่อพิบูลสงครามชาติไม่แตกสลาย หากศึกษาจากนโยบายข้างต้นแล้วก็จะเห็นได้ว่า จอมพลป.ได้รับเอาอิทธิพลแนวคิดการปกครองแบบ National Socialist หรือที่เรียกสั้นๆว่านาซี มาใช้เพื่อสนองแนวทางรัฐทหารนิยม ในการเพิ่มบารมีเทียบชั้นพระมหากษัตริย์แห่งสยาม ด้วยการชักนำอำนาจทางทหารและฝ่ายบริหารมาที่ตนเอง อย่างไรก็ตามในช่วงต้นทศวรรษนั้น มีหลายฝ่ายระแคะระคายเรื่องที่จอมพลป.ฝักใฝ่ลัทธิฟาสซิสต์ไม่น้อย เนื่องจากมีนโยบายหลายจุดที่ยกมาจากพรรคนาซีทั้งหมด เช่นที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เปลี่ยนชื่อประเทศจากสาธารณรัฐไวมาเป็นมหาอาณาจักรไรช์ที่ 3 ซึ่งเป็นรัฐทหารนิยมที่เน้นการสร้างสังคมในอุดมคติด้วยวัฒนธรรมทางการทหารเป็นสำคัญ รวมไปถึงนโยบายการพิทักษ์อุตสาหกรรมภายในประเทศ และกีดกันชาวต่างชาติชนชาติใดชนชาติหนึ่ง อีกทั้งการใช้นิคมแรงงานที่เกาะตะรุเตา ทัณฑสถานนักโทษทางการเมือง ซึ่งสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี 2479 นั้น ก็มีความโหดร้ายทารุณ ไม่ต่างกับค่ายกักกันเอาชวิทซ์ของนาซี แต่จอมพลป.ก็มักปฏิเสธในที่สาธารณะเสมอว่า ตนไม่ได้ฝักใฝ่ลัทธิแนวคิดนาซีหรือญี่ปุ่นแต่อย่างใด ทั้งที่แนวทางของจอมพลป.นั้นกลับใกล้เคียงลัทธินาซีเข้าไปทุกที รัฐบาลจอมพลป.ได้ใช้ศิลปะในการสร้างสัญลักษณ์ใหม่บางอย่างขึ้น สัญลักษณ์ที่ถูกเลือกขึ้นมาคือไก่และสีเขียว ตามวันและปีเกิดของตนเอง ในเชิงสัญลักษณ์ทางศิลปะแล้ว น่าพิจารณาอย่างยิ่งว่า สัญลักษณ์ไก่ มีลักษณะพยายามที่จะคล้ายครุฑของพระมหากษัตริย์ และบางส่วนดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลจากธงอินทรีของนาซีมาไม่น้อย ไก่ในยุคนี้ต้องถือว่าถูกนิยามให้ขลัง โดยถูกนำไปเป็นตราประจำตัว เป็นเครื่องหมายยศตำแหน่งทางการทหาร เป็นตราประจำจังหวัด เวลาไปไหนมาไหน ก็จะมีธงตราไก่กางปีกประดับธงทิวเสมอๆ ที่สำคัญถูกใช้เป็นองค์ประกอบลวดลายประดับชายคาในทำเนียบรัฐบาล ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จอมพลป.ใช้เป็นสื่อแสดงถึงอำนาจและบารมีของตนเองทั้งสิ้น ในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องภาษา รัฐบาลคณะราษฎรได้ออกนโยบายบังคับใช้ฟอนต์อักษรตัวเหลี่ยม ซึ่งแสดงถึงความเข้มแข็งเท่าเทียม เอาไว้ใช้ในงานพิมพ์โฆษณาการ ซึ่งคล้ายวิธีการของฮิตเลอร์ คือพรรคนาซีก็มีการบังคับใช้ฟอนต์อักษรเก่าแก่ อย่าง Fraktur Schwabacher Gothic และ Initials ในการพิมพ์เอกสารราชการ อีกทั้งยังตัดพยัญชนะที่พ้องเสียงซ้ำซ้อนออกจากภาษาไทย โดยเชื่อว่าจะทำให้อ่านเขียนได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรม ก็กลายเป็นวัฒนธรรมเป็นต้น ในช่วงฉลองวันชาติ 24 มิถุนา รัฐบาลก็มีการจัดเดินขบวนพาเหรด และประกวดงานศิลปะ ที่รัฐบาลคณะราษฎรสนับสนุน ซึ่งในปี 2482 ก็มีการจัดแสดงศิลปะในรูปแบบและแนวทาง National Socialist มากขึ้น ตัวอย่างเช่น รูปปั้นในริ้วขบวนวันชาติ เป็นรูปปั้นกลุ่มคนเขียนธรรมจักร ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากงานปั้นของโจเซฟ โทรัก ศิลปินที่นาซียอมรับ ในช่วงเวลานั้นยังมีรูปปั้นที่มีชื่อเสียงอีกหลายชิ้น เช่นรูปปั้นคนโก่งคันธนู โดยแช่มขาวมีชื่อ ที่แสดงถึงร่างกายตามอุดมคติของเผ่าไทย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากผลงานของอาร์โนเบรเกอร์ ที่แสดงถึงอุดมคติของพรรคนาซี เรื่องของศิลปะนั้นที่ทราบได้ว่าเป็นการกระทำแบบนาซี เพราะว่านาซีมีนโยบายในการปฏิวัติวัฒนธรรมสื่อสาร และอารมณ์ร่วมผ่านสถาปัตยกรรม ในมุมของรูปปั้นนั้นพรรคนาซีจะนิยมศิลปะปูนปั้นที่เน้นกล้ามเนื้อ ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นแบบของอารยชน สังเกตได้จากผลงานอันลือลั่น ชื่อไดปาเต ของอาร์โนเบรเกอร์ ซึ่งเป็นรูปชายมีมวลกล้ามเนื้อถือคบเพลิงในมือ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าที่ทำการพรรคนาซี ส่วนเรื่องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้น ในช่วงปี 2482 รัฐบาลจอมพลป.ได้มีแนวคิดที่จะสร้างถาวรนิมิตแห่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงจิตวิญญาณแห่งคณะราษฎร ภายใต้การนำของจอมพลป.จึงมีการจัดประกวดแบบ จนกระทั่งได้แบบของหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล มาเป็นต้นแบบคร่าวๆในการจัดสร้าง สิ่งที่น่าสนใจคือ ศิลปะที่ปรากฏบนอนุสาวรีย์ได้รับการออกแบบอย่างมีนัยยะ เช่น ปีกทั้ง 4 ด้านของอนุสาวรีย์มีความสูง 24 เมตร สื่อถึงวันที่ 24 มิถุนา ปืนใหญ่ 75 กระบอก สื่อถึงปีปฏิวัติ พ.ศ. 2475 พระขรรค์ที่ประตูหมายถึงหลัก 6 ประการของคณะราษฎร รูปปั้นนูนต่ำรอบปีกทั้ง 4 ที่เป็นรูปสามัญชนและทหารนั้น ก็ล้วนเล่าเรื่องประวัติของผู้นำคณะราษฎรแต่ละคน อย่างไรก็ตาม ยังมีหลักฐานปรากฏบนปกหนังสือ รายงานการสร้างบ่อน้ำและหนังสือศรีกรุงฉลองวันชาติ 2483 เผยว่า เคยมีรูปปั้นเทพถือคบเพลิง ที่เชื่อว่าเป็นอรุณเทพบุตร และรูปปั้นทหารสี่เหล่า ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นการประยุกต์ความหมายให้เกี่ยวโยงกับ National Socialist แต่ต่อมาก็ถูกตัดทิ้งไป จากหนังสือการเมืองและสังคมในศิลปะสถาปัตยกรรม ของชาตรีประกิจนนทการระบุว่า น่าสังเกตว่ารูปปั้นรอบฐานปีกอนุสาวรีย์ทั้ง 4 ในเบื้องต้นกำหนดให้มีภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ด้วยเหตุใดไม่ปรากฏ ภาพปั้นได้ถูกตัดออกบางภาพ ซึ่งหนึ่งในภาพที่ตัดออกนั้นก็คือ ภาพที่ศิลปินศิลป์พิรศรีได้ปั้นไว้ เป็นรูปเหตุการณ์ตอนพระบาทสมเด็จพระปกเกล้ากำลังพระราชทานรัฐธรรมนูญ แม้ว่าจะมีภาพที่เป็นประวัติคณะราษฎรถูกตัดออกด้วยก็ตาม แต่การตัดภาพเหตุการณ์พระราชทานรัฐธรรมนูญออกไป ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลขณะนั้นไม่ต้องการเชิดชูภาพลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่เป็นผู้พระราชทานรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด อีกทั้งการออกแบบให้รัฐธรรมนูญต้องตั้งอยู่บนพานแว่นฟ้านี้ ก็สะท้อนความหมายบางอย่างที่น่าคิดคือ โดยปกติ หากสิ่งที่เป็นของที่พระมหากษัตริย์พระราชทานแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีพานแว่นฟ้ารองรับ แต่ในทางตรงข้าม หากเป็นสิ่งที่ประชาชนทูลเกล้าถวายขึ้นไปนั้น ถึงจะมีการใช้พานแว่นฟ้ารองเสมอ เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญที่อยู่บนพานแว่นฟ้า จึงหมายถึงรัฐธรรมนูญว่า เป็นสิ่งที่เกิดจากคณะราษฎรเป็นผู้ถวายให้แก่พระมหากษัตริย์มิใช่สิ่งที่ได้รับพระราชทานจากเบื้องบนไม่ นอกจากนี้บริเวณเหนือช่องประตูรอบป้อมรองรับพานรัฐธรรมนูญนั้น ยังได้มีการปั้นเป็นรูปอรุณเทพบุตร การศึกษาพบว่ารูปดังกล่าวได้ปรากฏอยู่บนหน้าบันของวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ที่ถือได้ว่าเป็นวัดเพียงแห่งเดียวที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มคณะราษฎรโดยตรง ดังนั้นรูปสัญลักษณ์นี้น่าที่จะทำหน้าที่สื่อความหมายบางอย่างด้วยเช่นกัน เพราะในอดีตแล้ว ลวดลายประดับบนหน้าบันของโบสถ์ซึ่งจากเดิมมักประดับด้วยนารายณ์ทรงครุฑหรือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ตามวัฒนธรรมเดิม แต่ลายอรุณเทพบุตรใหม่นี้เป็นเทพในตำนานฮินดู ผู้เป็นสารถีหรือคนผู้ขับรถให้กับพระอาทิตย์ โดยเชื่อว่าน่าจะมีความหมายสื่อถึงรุ่งอรุณใหม่ของชาติในระบอบประชาธิปไตย เพราะคำว่าอรุณหมายถึงแสงตะวันเมื่อแรกขึ้น ในขณะที่จอมพลป.พิบูลสงครามกำลังขยายอำนาจและปฏิรูปประเทศอย่างเข้มข้น ผู้ที่เห็นต่างและถูกเชื่อว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาล ต่างถูกส่งไปจองจำใช้แรงงานและทารุณกรรม บนเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลในทะเลลึก จนเป็นตำนานกล่าวขานว่า นรกบนดิน คุกตะรุเตา